พามาเบิ่ง ผักในสวน เตรียมที่ยกเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บักพริก ก็ยังงามอยู่บักพริกก็ขนเข้ามาในตู้หมดแล้วจ้ะเพราะว่ากลางคืนอากาศมันเย็น อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบกว่าองศากลางคืนบางทีก็เจ็ดองศาแปดองศาประมาณนี้ ผักเราก็ จิปรับสภาพบ่ทันแล้วจ้ะใบก็เริ่มหดเริ่มเหี่ยวไปละบักเขือ บักเขือสู้ตายหน่วยเดียวสู้ตายนี่ก็ยังอยู่จ้ะแต่ว่าใบเขา ใบเขามันเริ่มงอๆเนาะมันเจออากาศเย็นพี่น้อยก็เลยตัด ตัดใบออกเบิดเลย บางต้นก็ยังเอาไว้อยู่ เบิ่งอัน มีกระชาย กระชายงอกแซมออกมา ก็จิได้ยกเข้าบ้านเด้บัดนี้ที่จริงว่าจิบักเขือจิบ่เอาเข้าบ้านดอก แต่ว่านั่น ต้นกระชายนี่จิยกเข้าบ้าน ว่าถึงว่าถึงแต่มันบ่มีแล้วพี่น้อยเอาดินมาเทใส่ดินมันสิมีหัวหัวกระชายติดมานำจ้ะมาเทใส่แต่ปีที่แล้ว ปีนี้โผล่ขึ้นมา ขึ้นมาบ่นั่น เบิ่งฟ้าเบิ่งหมอกมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วมันโผล่ขึ้นมา บ่แม่นยาม ต้องยกเข้าบ้านอีก แล้วก็ บักตำลึงพี่น้อยก็เด็ดใบออกเห็นบ่ เด็ดใบออกหมดจะได้ยกเข้าบ้านง่ายๆดูนะ อันตัดใบออกแล้วเบิ่งอันยอดเขาเด้ออวบอวบอวบเลย เอาไปอันเติบโตในบ้าน บ่ค่อยอันอยากเสี่ยงเอาไว้ข้างนอกปานใดตำลึง มันหาอันเมล็ดพันธุ์ยากถ้ามัน ถ้ามันตายนะ แต่ว่าเบิ่งอันโคนต้นตำลึงพี่น้อยเด้อต้นอันโคนต้นใหญ่ๆเด้ข้างในในพุ่นน่ะ มองบ่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่า โคนต้นใหญ่เป็นอัน ต้นที่แก่แล้วนะจ๊ะ แต่ก็บ่อันนั้น บ่ไอ้ไว้ใจปานใดเนาะเอาไว้ข้างนอกเจออากาศหนาวๆย้านเขาตายนะ ก็เพื่อความชัวร์ก็สิยกตำลึงเข้าไปในบ้าน กระถางใหญ่จักหน่อย กระถางเล็กซะแหมกระถางอันนี้ พ่อปู่เพิ่นนั่นให้มาก็เลยเอามาใส่ตำลึงไว้ ตอนยกต้องให้ลูกมาซอยยก ตำลึงนี่เข้าบ้านชัวร์ๆแต่ว่านั่นอื่นๆนี่ก็สิปล่อยไว้ในตู้ รอดก็รอดบ่รอดก็บ่รอดเพราะว่าในบ้านบ่มีหม้องสิเก็บสิเมี้ยนมันไอ้ มันเต็มคักโพด เดี๋ยวคนสิหาหม้องอยู่บ่มี จ้ะก็เอาไว้ข้างนอกกันนี่แหละ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะค่อยปลูกกันใหม่ว่ากันใหม่ แล้วก็ผักก้านจอง ผักก้านจองพี่น้อยว่าพี่น้อยจิลองเสี่ยงเอาไว้ข้างนอก แล้วก็จิเอาเข้าไปในบ้านนำเพื่อทดลองเนาะ เอาไว้ข้างนอกจักต้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือพี่น้อยก็จิเอาเข้าบ้าน เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกมันตายมันก็ได้ตายต้นเดียวถ้ามันหนาวตายเนาะ แต่ว่าถ้ามันรอดก็จะได้ปีต่อไปก็จะได้เอาเข้าบ้าน จะได้บ่เอาเข้าบ้านหมดจ้ะ แต่มันอันบ่เป็นหยังสำหรับ ไอ้ ไอ้นี่กระถอนขนจ้ะ ต้นไอ้ ต้นชะอม พี่น้อยก็จับถอนขนออก เพื่อเอาเข้าบ้านถ้าเราเอาเข้าไปในบ้านแบบที่ว่ามันยังมีใบอยู่จั่งซี้ มันก็หล่นเด้จ้ะใบมันก็หล่น ใบก็ก็งอๆเป็นหงิกๆงอๆนะแล้วก็หล่นแล้วหมด ก็เลยตัดสินใจเออถอนขนมันซะก่อน แล้วค่อยยกต้นมันเข้าบ้านจั่งซี้ เห็นบ่ กำลังจะแตกอันกิ่งออกมานี่ ก็จะยกเข้าบ้านจั่งซี้สำหรับผักหนอก เรียกว่าผักไอ ใบบัวบกก็กำลัง กำลังแตก กำลังแตกกำลังไอ้แผ่ออกมา อันนี้ก็คิดว่าจะอยู่ข้างนอกได้เนาะ อยู่ในตู้ผักนี่แหละ จะบ่เอาเข้าบ้าน หรือว่าผู้ใดเอาเข้าบ้าน ผู้ใดเอาเข้าบ้านบ่ ผู้ใดมีผักกันแนวนี้คือพี่น้อยในหน้าหนาวยกเข้าบ้านบ่จ้ะหรือว่าเอาไว้ในตู้ผักจั่งซี้มันตายบ่มันรอดบ่ บอกพี่น้อยแหน่เด้อคอมเมนต์มาให้พี่น้อยรู้แหน่เด้อจ้ะ พี่น้อยก็ เพิ่งสิปลูกครั้งแรกจ้ะ เพราะว่านั่นน้องคนไทยเพิ่นให้มา ถ้ามันตายก็สิเสียดายเนาะถ้ามันบ่รอด ถ้ามันบ่ทนหนาวจะได้เอาเข้าบ้านนำนะจ้ะ เนี่ย สำหรับบักเขือบักพริกหรือว่าใบไอ้ ใบแมงลักจั่งซี้ก็สิบ่เอาเข้าบ้านดอก ก็จะเอาไว้ในตู้ ไว้ในตู้นี้เพราะว่า คนเข้าไปในบ้านหมดเนี่ยบ่ไหวจ้ะบ่มีหม้องอยู่เลยคน จะไล่คนหนีเอาผักเข้าไปในบ้าน ก็บ่ได้เนาะ เสียดายอยู่จ้ะแต่ว่าก็ต้องทำใจ บักพริกต้นนี้ก็ใหญ่ สูงใหญ่ยาวเข้าดีเลยนี่ สูงจนสิเย็นอันซ้ำพี่น้อยแล้วสิท่วมหัวพี่น้อยแล้วต้นบักพริก ยังเจริญเติบโตได้เรื่อยๆ ติดดอกติดผล ไปเรื่อยๆบ่ไหวยามใดก็จั่งค่อยว่ากันเนาะคันนั้นมันหนาวๆมามันก็สิ นั่นไปเองแหละ ชะงักไปเองแหละ ก็ปล่อยให้นางอยู่ในนี่ หนาวๆมาก็ปิดประตูเอาไว้ ปิดประตูปิดหน้าต่างให้นางอยู่กันในนี่ นี่แหละปลูกผักเมืองนอกมันสิเป็นจั่งซี้แหละช่วงหน้าหนาวสิลำบากจ้ะเพราะว่า หนึ่งเราต้องทำใจ ทำใจกับผักเราว่าเขาจะต้องบ่รอดแน่นอน สอง พอจะเข้าหน้าหน้าร้อน ต้องหาเมล็ดพันธุ์มาปลูกใหม่เพาะใหม่ <laughs> แล้วก็บางส่วนยกเข้าบ้านก็เป็นการ ปวดหลัง ยกเข้ายกออกนั่นก็คือปัญหาของ ชีวิตคนไทยในต่างแดน แต่ก็ต้อง ต้องเฮ็ดต้องเอ่อ ต้องนั่นเนาะคันบ่ยกเข้าบ้านบางส่วนก็สิตายเราก็สิหาเมล็ดพันธุ์ลำบาก ต้องไปขอหมู่ขอพวกรบกวนชาวบ้านเขาอีกเนาะจ้ะ ก็ต้องดูแลกันไป เลี้ยงเขาแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีอันใดพอ รักษาได้ ก็รักษาเขาไป บักขาม ต้นบักขามก็สิเอาเข้าบ้านบักขามกำลังงาม ต้นบักขามเข้าบ้านจ้ะ บักขามนี่หาเมล็ดพันธุ์ยาก ต้องเข้าบ้านก็ตำลึงเข้าบ้านสำหรับผักผักกระถินที่อยู่ข้างนอกนั้น กระถินนี่เคยทดลองแล้วเอาเข้าเอาเข้าไว้ในตู้ในตู้ผัก ต้นใดที่มันแข็งแรงมันก็รอดจ้ะ ถึงอุณหภูมิจะลดลบไป แปดองศาเจ็ดองศา นั่นก็รอดจ้ะถ้าอยู่ในตู้เนาะ ถ้าน้ำแข็งมันหิมะบ่ปกคลุมเราเราก็รอด ปีนี้ก็จะเอาไปผจญภัยไว้ในตู้ พยกเข้าบ้านจะมีอยู่สามกระถาง สามกระถางก็หลายต้นอยู่ จะเอานั่งไว้ในตู้ต่อ นี่แหละจ้ะ อัปเดตพืชผักสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งคลิปต่อไปว่าพี่น้อยจิจัดการจั่งใดต่อกับชีวิต ของ <laughs> ลูกๆพี่น้อย พ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามกันบ๊ายบาย